สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปัตตานี ขอสรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 21 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 ถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา นายทั่วนนท์ดวงจักร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปัตตานี มอบหมายให้ นางพันธิพา อินริศพงศ์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวนัสนินยีดำ นักวิชาการแรงงาน จัดกิจกรรมส่งเสริมให้มีการจัดสวัสดิการ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานหญิงในสถานประกอบกิจการ ในหัวข้อ การจัดสวัสดิการแรงงาน วิธีการดูแลสุขอนามัยขั้นพื้นฐานสำหรับแรงงานหญิงทั่วไป การเตรียมความพร้อมก่อนการตั้งครรภ์ การดูแลสุขภาพมารดาและทารกในระยะตั้งครรภ์ การดูแลสุขภาพมารดาและบุตรในระยะหลังคลอด จำนวน 20 ท่าน วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 13:30 น.ว่าที่ร้อยตรีตระกูล โทธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เป็นประธานในการประชุมคณะอนุกรรมการความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานจังหวัดปัตตานี ครั้งที่ 1/2565 ณ ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปัตตานี โดยมีนายทั่วนนท์ดวงจักร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปัตตานีเป็นเลขานุการ พร้อมผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผู้แทนฝ่ายนายจ้าง และผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการ เพื่อพิจารณาแผนงาน มาตรการเชิงป้องกัน เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุและการเจ็บป่วยจากการทำงานของลูกจ้าง วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 9:30 น.นายทั่วนนท์ดวงจักร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปัตตานี ได้เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานของรัฐวิสาหกิจ นายอำเภอ ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และผู้บริหารองค์กรภาคเอกชน ครั้งที่ 2/2565 ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ณ ห้องประชุมพญาตานี ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดปัตตานี โดยมีนายนิพันธ์บุญหลวง ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเป็นประธาน วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา นายทั่วนนท์ดวงจักร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปัตตานี มอบหมายให้ นางจันทิพย์ชัยศรี นิติกรชำนาญการ นางสาวอัศมาหิมหิม นักวิชาการแรงงาน และนางสาวนัสดิน ยีดำ นักวิชาการแรงงาน จัดกิจกรรมสร้างความเข้มแข็งชมรมแรงงานนอกระบบ โดยมีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน 29 ท่านที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ถึงวันที่ 25 กุมภา พันธ์ 2565 นายทั่วนนท์ดวงจักร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปัตตานี ได้มอบหมายให้นางสาวสุคนรัตน์อ่อนบัวขาว นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ และนางสาวชนัญชิดาเอกอมรเมธา เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีชำนาญงาน เข้าร่วมโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน ด้านการเงินการคลังและพัสดุของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน รุ่นที่ 3 ณ โรงแรมเรือรัศดา จังหวัดตรัง โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน วันที่ 25 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 เวลา 9 นาฬิกา นายทั่วนนท์ดวงจักร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปัตตานี ร่วมตรวจบูรณาการติดตามและให้คำปรึกษาพร้อมให้ความรู้ แก่สถานประกอบกิจการโรงงานในการดำเนินการตามมาตรการป้องกันควบคุมโรคในพื้นที่เฉพาะ Bubble and Seal ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก่สถานประกอบกิจการจำนวน 3 แห่ง วันที่ 25 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 เวลา 9 นาฬิกา นายทั่วนนท์ดวงจักร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปัตตานี ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่นำเสนอผลการฝึกอบรมภาคปฏิบัติของพนักงานตรวจความปลอดภัยในสถานประกอบกิจการ ตามพระราชบัญญัติความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน พ.ศ. 2554 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ทั้งนี้ในส่วนของภาคปฏิบัติ ณ ส่วนภูมิภาค มีนางสาวปิยาภรณ์คงทน นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปัตตานีเป็นวิทยากรภาคปฏิบัติ ที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 ถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2565 พนักงานตรวจแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปัตตานี บริการให้คำปรึกษากฎหมายแก่นายจ้าง ลูกจ้าง และประชาชนทั่วไปจำนวน 2 ราย ผลการปฏิบัติงานตรวจเรือประมงในงานประมงทะเลร่วมกับศูนย์ควบคุมการแจ้งเข้าออกเรือประมง ตั้งแต่วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 ถึงวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 มีเรือแจ้งเข้า 40 ลำ เรือแจ้งออก 5 ลำ รวมทั้งหมด 45 ลำ จากผลการตรวจข้างต้น มีเอกสารสัญญาจ้าง และทะเบียนลูกจ้างถูกต้อง ไม่มีการใช้แรงงานเด็ก และแรงงานบังคับในเรือประมงทะเล สำหรับวันนี้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปัตตานีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ